ครับ อาหารก็ดีนะครับ อาหาร ขอเชิญบิ๊กป้อมมานะครับบิ๊กป้อม
ค่ะเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
พี่แมนพี่แมนนะครับพี่แมน เอ๊ะแล้วเจ๊ผมหายไปไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วด้านหลังค่ะ
อ๋อ แอล ก็เนี่ยก็ผมบอกไงผมจำไม่ได้
อันนี้สติคือไม่เต็มร้อยแล้ว
ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอานักเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
เซนต์จอห์น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
เซนต์จอห์นกับบ่อวินค่ะ
ใจเย็นระดับหนูจะมาชืนอย่างนี้ไม่ได้ ป๊อปมาลูก เดี๋ยวดิใจเย็นดิ ถอยไปนิดนึงได้ไหมไปใกล้ๆไฟ
ไฟ
อุ้ยพอมาใกล้ไฟปุ๊บหนูดูดีมากเลยอ่ะ อ้าว พี่น้อง production พี่น้องรู้ไหมครับว่าการวิ่งเนี่ยการวิ่งเนี่ยการวิ่งเนี่ย
production
พี่นุชเนี่ยเขาวิ่งอยู่ในโรงงานเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2008
โอ้โหนานมากนะคะ
วิ่งนานมากมันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนน่ะ
ค่ะมาราธอนชีวิตใช่ไหมคะ
ไอ้ที่อยู่เนี่ยยังวิ่งไม่ถึงเส้นชัยกันเลยสักคนหนึ่งแต่วันนี้ มีคนที่ถึงเส้นชัยแล้ว2 คน
ใครบ้างเอ่ย
ก็คือพี่นุชกับพี่แอร์ปรบมือ
ปรบมือค่ะให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ใครมีเหรียญรางวัลที่จะมอบให้กับพี่เขาไหม ไม่มีเลยใจเย็นพี่น้อง
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งตั้งแถวรอเลยค่ะตั้งแถวรอเลย
ใจเย็น ผมรู้ว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะเข้าไปมอบรางวัลให้กับพี่นุช
ตั้งแถวรอดีกว่านะคะจะได้แบบว่า
กับพี่แอร์ แต่ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
จะได้เข้าทั่วถึง
เอาอย่างนี้ เพื่อให้มันสมบูรณ์
ค่ะ
แล้วให้มาราธอนครั้งนี้เนี่ยการวิ่งครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นที่จดจำ
และภาพออกมาสวยงามด้วย
ผมจะให้พี่นุชเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงกับพี่น้องทุกคนสักแป๊บหนึ่งขอเชิญพี่นุชครับปรบมือกับพี่นุชครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ ปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็พี่ทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี 2008 นะคะก็ถึงวันนี้ก็ 15 ปี 9 เดือนนะคะ ค่ะซึ่งพี่คิดว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ มากกว่า 15 ปี 9 เดือนกว่ามากกว่าพี่แน่นอนค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ พนักงานทุกคนนะคะที่ช่วย ให้การ คือสามารถก้าวผ่านในสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ คือเราสามารถผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ที่สุดก็คือขอบคุณบริษัท TFI นะคะ ที่เปิดโอกาสให้พี่ได้มาทำงานที่นี่ และถือว่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุดที่พี่เคยทำมานะคะ ก็ขอในช่วงปีใหม่นะคะ ขอให้พวกเรารักษาสุขภาพให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นุชค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว อะไรเนี่ย พี่นุชไปสมัครวิ่งเท่าไหร่เนี่ยทำไมคนมายืนรอมอบเหรียญเพียบเลย สมัครไปกี่ไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆเรายังมี อันนี้ชื่ออะไรครับผมจำไม่ได้จริงๆพี่แอร์ปรบมือให้กับพี่แอร์นะครับปรบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พี่แอร์ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างดีใจไหม ฮะ พร้อมบวกพี่แอร์จะบวกกับใครอะเนี่ย อ๋อดีใจไหม ดีใจนะครับดีใจ ที่จบการศึกษาอันนี้มาวิ่งอันนี้มาเรียน โอเคไม่ว่ากันพี่แอร์กล่าวถึงกับ คุณครูนิดนึงครับปรบมือกับพี่แอร์หน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้บริหารและเพื่อนๆพี่ๆทุกคน แอร์ดีใจ ที่ได้
พี่นกบางกล้องค่ะ
ได้เพื่อนที่ดี
ตันนะคะ
ผู้บริหารที่ดี ดูแลทุกอย่าง คือว่า
โอ้โห มาให้กำลังใจถึงที่เลยค่ะ
แอร์อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงาน
วันนี้จะมีคนอิจฉาพี่แอมมากเลยนะคะ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด เพราะบริษัทนี้จะอยู่ได้ก็เพราะพวกเรา เพราะพวกเราสนใจงานตั้งใจทำงาน และผู้บริหารก็ดีทุกคนค่ะ เพื่อนร่วมงานก็ดีทุกคนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่แอร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ และ เพื่อเป็นความประทับใจนะครับในวันนี้ พี่น้องก็จะมามอบรางวัลให้กับ
เดี๋ ยวก่อนอื่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านประธานเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอื่นให้ท่านประธาน MD มอบก่อนค่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครก็กาดอยู่ไหนมาจับหน่อยกาด
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นอันนี้เขาเรียกว่าแฟนคลับค่ะพี่เอกแฟนคลับ
ให้กาดงานนี้ไปไหนหมดเนี่ยช่วยจับหน่อย พี่แอร์ครับ
เขาเรียกว่าแฟนคลับตัวจริงค่ะ
ขอกราบนะครับ นึกว่าวิ่งจุดไฟคบเพลิง เอากลับไปก่อน
ค่ะพี่เอกเดี๋ยวก่อนอื่นสิ่งอื่นใดขอให้ท่านประธานเป็นคนมอบ
อ้าวขอเชิญ
ช่อดอกไม้แล้วก็รางวัลด้วยค่ะ
MD ครับผมมอบรางวัลให้กับพี่ๆของเรานะครับที่วิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วเชิญครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
งานนี้นี่เทวดานี่ลงมามอบให้เองเลยนะครับทุกคน ไอ้แม่ ไม่ต้องออกหน้าออกตาเอาฟันออกอย่างเดียวพอไปตรงนู้นเลย ฮะ อ๋อ เด็กๆเด็กดิ้งเด็กดิ้งกรุณาถือป้ายให้ดีด้วย ปรบมือพี่แอร์ด้วยนะครับ และต่อไปก็จะเป็นการมอบดอกไม้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ทั้งสองคนครับขอเชิญครับผม
ขอเชิญ
ซาวมีซาวไหมครับมีซาวไหมโอ้นักดนตรีผมกำลังจ้วงเลย มอบนะครับมอบนะครับ
ไม่มีซาวประกอบเลย
ซาวขอเสียง
ขอเสียงหน่อยนะครับ มีดนตรีคลอๆหน่อย
เงียบ เงียบเงียบ
นะ
ก็ในโอกาสนี้นะคะพี่เอกก็ขอขอบคุณพี่นุชแล้วก็พี่แอร์มากเลยนะคะที่ ได้อยู่ร่วมกันกับ บริษัทโตโยฟิลลิ่งมาเป็นระยะเวลานานนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆของเรานะครับ โอ้วันนี้อากาศดีๆนะครับลมกำลังเย็นๆเลย โห เดี๋ยว ค่อยๆนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับ ใจเย็นๆครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ วันนี้พี่เล็กก็มานะครับพี่เล็ก ช่วยไม่ได้ คนญี่ปุ่นเขามีสัมมาคารวะ โอ้หมิง เนี่ยผมว่ารอนะครับ เมื่อไหร่จะคิวผมสักทีเนี่ย ผมก็อยากไปแล้วเกินแล้ว ได้ไปขายหอยเหยอะไรให้มันสบาย คุณออกมากันมั่งยังเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ครับผมครับผม ดาด้ สวัสดีจ้า อุ้ย พี่นุชนี่อยู่มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ผมเข้ามาเนี่ย วันที่ 1 เดือนเมษาปี 08 เนี่ย ผมเจอพี่นุชแล้วนะครับ พี่นุชนี่มาก่อนผมอีก ผมนี่มาเดือนเมษานะครับ แกก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนะครับ ถ้าเป็นการ